สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวบันเทิงเจ็ดสีในวันแรกของการทำงานในสัปดาห์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันแรกของการทำงานก็คงจะต้องเตรียมสมองให้แจ่มใสแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะสู้งานกันต่อไปและแน่นอนว่าข่าวบันเทิงเจ็ดสีก็พร้อมแล้วค่ะที่จะนำเสนอเรื่องราวความบันเทิงทั้งในและก็ต่างประเทศให้ชมกันเริ่มกันที่ช่วงบันเทิงบ้านเรากันก่อนค่ะ บันเทิงบ้านเราในวันนี้ไปชมนาฏศิลป์ของสองชาติที่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับไทยเราแล้วก็ความสามารถของผู้หญิงยุคใหม่กันนะคะเริ่มกันที่นาฏศิลป์ของสาธารณรัฐประชาชนจีนกันก่อนค่ะคือคณะกายกรรมและนาฏศิลป์ซินเกียงได้มาแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับของไทยเราเป็นครั้งแรกด้วยไปชมกันเลยค่ะ
คณะกายกรรมและนาฏศิลป์จากมณฑลซินเกียง สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้นำศิลปะการแสดงประจำชาติ มาเปิดแสดงให้คนไทยได้ชมกันเป็นครั้งแรก ในงานมหกรรมกายกรรมและนาฏศิลป์ซินเกียง การแสดงภายในงานมหกรรมกายกรรมและนาฏศิลป์ซินเกียงนี้ มีทั้งการแสดงทางวัฒนธรรม คือระบำพื้นเมือง และการแสดงกายกรรมต่างๆ อาทิการไต่เชือก การพุ่งห่วง และการแสดงจักรยานบนแผ่นไม้นอกจากนี้นักแสดงสาวผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองสองปีซ้อนจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ยังมาแสดงความสามารถในการขับร้องเพลงไทยให้ได้ชมกันถึงสองเพลง คือเพลงบัวขาวและเพลงรักคุณเข้าแล้ว การเดินทางมาเปิดการแสดงของคณะนักแสดงจากซินเกียงในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวไทยได้ชมการแสดงทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของมณฑลซินเกียงแล้ว ยังถือว่าได้มีส่วนช่วยการกุศล เพราะคณะกรรมการผู้จัดงานจะนำรายได้จากการจัดแสดงไปมอบให้องค์กรการกุศลจำนวน สิบ แห่งในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กและเยาวชน องค์กรที่มีส่วนร่วมรณรงค์เรื่องศิลปะวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อม รวมทั้งสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลในต่างจังหวัดด้วย งานมหกรรมกายกรรมและนาฏศิลป์ซินเกียง เริ่มขึ้นเมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา และจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ เอ็ม บี เค Hall มาบุญครองเซ็นเตอร์
ประเทศญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันได้ส่งคณะนาฏศิลป์โอกินาวามาร่วมฉลองมรดกโลกกับไทยเรานะคะซึ่งเป็นการแสดงที่เรียกว่านาฏศิลป์ไทยโอกินาวาค่ะ
คณะนาฏศิลป์จากโอกินาวาเดินทางมาเปิดการแสดงร่วมกับคณะนาฏศิลป์ไทยเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีของทั้งสองประเทศ ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นได้มีความสัมพันธ์กันมากว่า หกสิบ ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันอยู่เสมอ และในโอกาสที่ประเทศไทยได้จัดงานฉลองมรดกโลก ประเทศญี่ปุ่นจึงส่งคณะนาฏศิลป์จากโอกินาวามาร่วมแสดงด้วย นาฏศิลป์โอกินาวาเป็นการผสมผสานระหว่างการแสดงพื้นเมืองของหมู่เกาะโอกินาวากับวัฒนธรรมของกลุ่มประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประกอบด้วยการร่ายรำที่เรียกว่าโอโดริและการเต้นรำที่เรียกว่าอุดุย การมาเปิดการแสดงร่วมกับชาวไทยในครั้งนี้คณะนักแสดงจากโอกินาวาได้นำศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์อาทิระบำกลองปารังคุระบำฮิงาสะหรือการเต้นรำของเด็กสาวในฤดูใบไม้ผลิและนาฏศิลป์โฮเนนมังสอุมาแสดงร่วมกับระบำสี่ภาคของคณะนาฏศิลป์จากกรมศิลปากร คณะนาฏศิลป์ชาวไทยและชาวเมืองโอกินาวาเปิดการแสดงร่วมกันสองรอบคือเมื่อวานนี้ที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและในวันนี้ก็ได้ไปเปิดการแสดงที่วิทยาลัยครูพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และปิดท้ายช่วงของบันเทิงบ้านเราในวันนี้ไปชมความสามารถของบรรดาสุภาพสตรีที่เข้าประกวดในโครงการผู้หญิงสูตรใหม่ไร้ขีดจำกัดค่ะ
ผู้หญิงเป็นนกลไกที่สำคัญอย่างหนึ่งของสังคมแต่ในปัจจุบันยังมีผู้หญิงอีกเป็นจำนวนมากที่มีความสามารถแต่ขาดโอกาสที่จะแสดงออกให้สังคมรับรู้โครงการผู้หญิงสูตรใหม่ไร้ขีดจำกัดจึงได้เกิดขึ้น โครงการผู้หญิงสูตรใหม่ไร้ขีดจำกัดเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษามาแสดงความสามารถแข่งขันกันโดยไม่จำกัดรูปแบบเพื่อเฟ้นหาแบบฉบับของผู้หญิงเก่งในยุคปัจจุบัน โครงการนี้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆสมัครเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก และคณะกรรมการก็ได้คัดเลือกผู้ที่มีความสามารถไว้เป็นจำนวนสิบคนให้มาแข่งขันกันในรอบชิงชนะเลิศซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่สถาบันสอนภาษา เอ ยู เอ ในรอบชิงชนะเลิศนี้ผู้ร่วมแข่งขันทั้งสิบคนได้มาแสดงความสามารถในแบบที่ตนเองถนัดมีทั้งการเต้นรำการแสดงละครและการพูด หลังจากที่คณะกรรมการซึ่งมีศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทรเป็นประธานได้พิจารณาทั้งในด้านบุคลิกภาพความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแสดงก็ได้ตัดสินให้นางสาวรัชดาทองประชานนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้หญิงเก่งคนแรกของโครงการผู้หญิงสูตรใหม่ไร้ขีดจำกัด
ก็คิดว่าทุกคนที่เข้ารอบสิบคนเนี่ยนะเป็นตัวอย่างของนักศึกษาสมัยใหม่ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ก้าวหน้าและโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะคะทีนี้สำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งที่ได้ที่หนึ่งไปเนี่ยคิดว่าเด่นตรงที่ว่ามีอารมณ์ขัน
รู้สึกดีใจมากนะคะ มีความรู้สึกว่าสามารถ ใช้ความสามารถของตนเองเนี่ยเอ่อเป็นที่ประจักษ์แก่ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านและโดยเฉพาะท่านคณะกรรมการที่อุตส่าห์ให้เกียรติเราได้รับตำแหน่งนี้นะคะ โครงการนี้เป็น part one ที่เขาว่านะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะแล้วแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ประทับใจสังเกตได้ว่าพวกเราสิบคนทุกคนเนี่ยรักกันหมดเลย
แกะรอยบันเทิงในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยียนหลังเวทีแฟชั่นโชว์ค่ะ ไปชมเรื่องราวแล้วก็ความน่ารักของบรรดานางแบบที่มีเรื่องราวเกร็ดเล็ก ๆ มาเล่าให้เราฟังกันว่า ในก่อนที่จะเขาจะเดินแบบหรือว่าในช่วงที่เขาเดินแบบนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ก่อนที่นางแบบแต่ละคนจะออกมาเดินโชว์ลีลาที่งดงามให้เราได้ชมกันบนเวทีการแสดงแฟชั่นโชว์นั้น นอกจากพวกเธอจะต้องเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายของตนเองแล้ว ยังจะต้องประสานงานนัดแนะกับทีมงานนักออกแบบ ทั้งในเรื่องลำดับการออกเดิน เสื้อผ้าที่แต่ละคนจะต้องสวมใส่ ทรงผมและเครื่องประดับต่างๆ ที่ต้องใช้กับเสื้อผ้าแต่ละชุด ดังนั้นนางแบบและทีมงานที่อยู่หลังเวทีจึงต้องทำงานกันอย่างรีบเร่ง และเมื่อขึ้นมาบนเวทีแล้ว พวกเธอก็จะออกเดินด้วยท่าทางที่สง่างามและมั่นใจ แต่ก็มีบ่อยครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง
บางครั้งเราหมุนตัวแล้วก็รองเท้าหลุดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ น่าอายมากเหมือนกันนะคะ
มีอยู่งานที่ประกวดเอ่อของอะไรที่ประกวดดีไซเนอร์ค่ะ young designer นั่นหลุดออกมาเลยแล้วใส่ไม่ได้ด้วย <laughs> มันเล็กมันเล็กแล้วมันคับแล้วมันแบบมันมันมันลื่นไงฮะมันลื่นแล้วพอหลุดเสร็จแล้วมันมันยัดเข้าไม่ได้เดินไม่ได้ฮะเดินไม่ได้ก็ทำไงเดินกระเพกกระเพกกระเพกเข้าเลย
ก็โพสต์ก่อนเข้าอย่างเงี้ย พอดีกระโปรงมันไปติดกับไอ้ขั้วไฟ ก็เข้าไม่ได้หมุนกลับก็กลับไม่ได้ก็เลยก้มลงไปหยิบผ้าออกมาแล้วก็เดินเข้าไป
นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าอีกมากมายที่มักจะเกิดขึ้นในระหว่างการแสดงแฟชั่น นางแบบจึงต้องพร้อมเสมอที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านั้นด้วย
ปิดท้ายข่าวบันเทิงเจ็ดสีวันนี้ด้วยเรื่องราวของกิจกรรมบันเทิงค่ะ จะมีการแถลงข่าวละครเรื่องการวิกแอนฟ้า ซึ่งเป็นของมูลนิธิพัฒนาชุมชนในเขตภูเขา ที่โรงแรมสยามเบเวอรี่ฮิลล์ถนนรัชดา ในเวลา สิบสี่นาฬิกา ถ้าใครอยากทราบว่าละครเรื่องนี้เป็นอย่างไรจะแสดงที่ไหนนะคะ ติดตามชมกันได้ และวันนี้ข่าวบันเทิงเจ็ดสีก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้เที่ยงวันพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ